ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุ้นเคยกับคำพูดนี้ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง หรือการลงทุนกับตัวเองนั่นเองค่ะ นี่เป็นคำพูดของมหาเศรษฐีระดับโลก คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองค่ะ นอกจากคำพูดนี้แล้วเนี่ยยังมีหลากหลายคำพูดที่หลายคนนำแนวคิดของบุคคลท่านนี้ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีโลก มาเป็นแรงบันดาลใจ มาเป็นแรงผลักดันให้กับตัวเองค่ะ เช่นคำพูดที่ว่า คนที่มีความสุขที่สุดไม่จำเป็นต้องมีสิ่งที่ดีที่สุด เพียงรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนั่นเองค่ะ และบางครั้งค่ะ สิ่งเหล่านี้หรือแรงบันดาลใจเหล่านี้ แนวคิดเหล่านี้ของมหาเศรษฐีระดับโลก หลายๆคนค่ะ ต่างล้วนเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงบันดาลใจให้เราเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จหนึ่งในนั้นคือมหาเศรษฐีโลกท่านนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยท่านอายุ เก้าสิบ กว่าแล้วนะคะ แต่ เก้าสิบ กว่าปีล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบสาม ก็ยังติด หนึ่งในห้า มหาเศรษฐีโลกที่จัดอันดับโดยนิตยสาร Forbes นะคะ แล้วท่านเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเมื่อปี สองพันแปด ค่ะสองพันแปด มาจนถึงตอนนี้ระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ คำว่ามหาเศรษฐีของโลกก็ยังไม่ไปไหนค่ะ พี่ขออนุญาตที่จะนำบทเรียนแนวคิดของมหาเศรษฐีที่เป็นมหาเศรษฐีต่อเนื่องมาหลายสิบปีนะคะ ให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะว่าคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยมีแนวคิดการใช้ชีวิตแบบไหนอย่างไร ถึงตอนนี้อายุ เก้าสิบ กว่าปีแล้ว ก็ยังติดอันดับมหาเศรษฐีอยู่นะคะข้อแรกเลยก็คือที่พี่พูดเมื่อกี้ค่ะ สิ่งที่ควรลงทุนมากที่สุดคือการลงทุนในชีวิตของตัวเองค่ะ คุณบัฟเฟตต์มองว่าเพราะตัวเราคือสินทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุด หากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างแรกที่ควรเป็นคือการลงทุนให้กับตัวเองค่ะ ลงทุนด้านความรู้ ลงทุนด้านความคิด ลงทุนด้านการตัดสินใจค่ะเมื่อรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุนคือการลงทุนกับตัวเอง เพราะการลงทุนกับตัวเองในชีวิตเนี่ยจะไม่สูญหายไปไหนค่ะ แม้ว่าสมมุติว่าเราลงทุนเรียนรู้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้ว แต่เรายังไม่ประสบความสำเร็จ ความรู้นั้นก็ยังติดตัวเราอยู่ตลอด ยังอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าคุณเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณเอาไปใช้แล้วเนี่ยจะล้มเหลวหรือจะสำเร็จแต่ความรู้นั้นไม่หายไปไหน ไม่เหมือนกับเงิน หรือไม่เหมือนกับทรัพย์สินบางอย่างนะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ย เช่นเงินเนี่ย มันอาจจะหายไปตามเวลาก็ได้ ตามการใช้จ่ายก็ได้ แต่ความรู้ค่ะ จะอยู่ติดตัวคุณตลอด เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณชอบลงทุน คุณก็ต้องศึกษาเรื่องลงทุนให้ลึกซึ้ง หาหนังสือมาอ่าน เข้าคอร์สฝึกอบรม ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ พยายามหาโอกาสที่จะเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จ นั่นคือการลงทุนกับตัวเองค่ะ นั่นคือข้อแรกนะคะ ข้อที่สองค่ะ คุณวอร์เรนบอกว่า ถ้าจะประสบความสำเร็จการอ่านคือบันไดสู่ความสำเร็จ จากประสบการณ์ในการเป็นนักลงทุนนะคะ หลายคนเนี่ยยกระดับการอ่านเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ คุณอีลอน มัสก์ก็ให้ความสำคัญกับการอ่านค่ะ คุณบัฟเฟตต์ก็ให้ความสำคัญกับการอ่านเช่นเดียวกัน คุณบัฟเฟตต์เนี่ยนะคะ ให้ความสำคัญกับการอ่านวันละ ห้าถึงหก ชั่วโมง หรือคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในแต่ละวันของเขาเลยค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าการอ่านเป็นสิ่งที่สำคัญและมีประโยชน์ที่สุด เป็นหัวใจให้เขาประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะ หนังสือที่เขาอ่านเป็นหนังสือหลากหลายประเภทค่ะ แต่ว่าหนังสือที่เกี่ยวกับการต้องอ่านแล้วต้องคิดต้องวิเคราะห์ คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เน้นว่าลองเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้มาเป็นคนรักการอ่านหนังสือ อ่านทีละน้อยก็ได้ค่ะ แล้วก็สมทบไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นนิสัยของการอ่าน อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ อย่าหยุดที่จะอ่านหนังสือตลอดเวลานั่นเองค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ สิ่งที่เป็นแนวคิดของคุณบัฟเฟตต์คือ เขาต้องมีทักษะของการสื่อสาร เขาให้ความสำคัญกับทักษะของการสื่อสาร ซึ่งใครๆต่างก็รู้ว่านักลงทุนสายคุณค่าอย่างบัฟเฟตต์เนี่ย เป็นผู้ที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศ จนทำให้นักลงทุนทั้งหลายต่างยอมสยบ และเชื่อมั่นในการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งของเขาเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเคยอ่านประวัติจริงๆค่ะ คุณบัฟเฟตต์ไม่ได้สื่อสารเก่ง ไม่ได้พูดเก่งมาก่อนนะคะ เป็นเด็กที่ขาดทักษะในการสื่อสาร ขาดศักยภาพที่จะถ่ายทอดไอเดียเจ๋งๆของคนของตนเองให้ผู้อื่นด้วยซ้ำไป เมื่อรู้จุดอ่อนของตนเอง ก็เลยตัดสินใจไปเรียนการพูด ไปฝึกการพูด ไปเรียนการพูดกับคุณเดลคาร์เนกี้นะคะ สุดยอดนักพูดโน้มน้าวใจค่ะ หลังจากนั้นถึงเป็นคนที่พูดเก่งมีวาทศิลป์ในการที่จะพูดในการที่จะสื่อสารค่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยนะคะ แนวคิดเรื่องการสื่อสาร แนวคิดเรื่องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นคือทักษะของการสื่อสารนั่นเองค่ะ และข้อที่สี่นะคะ คำนี้ก็สำคัญมากๆค่ะ คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่อยู่รายล้อมคุณ หรือที่คุณคบด้วย คุณบัฟเฟตต์ให้ความสำคัญกับการเลือกคบคนค่ะ เพราะเขาบอกว่า มองตัวเองได้จากห้าคนที่คุณคบนั่นแหละ เขาเลือกที่จะคบคนที่มีความซื่อสัตย์ เขาเลือกที่จะคบคนที่มีความฉลาด คบคนที่ฉลาดหรือฉลาดกว่าเรา ก็จะช่วยชี้แนะให้ความรู้หรือนำพาเราให้ฉลาดด้วย คบคนที่เป็นที่รัก การมีคนรักเราคือสิ่งที่สำคัญ บัฟเฟตต์บอกว่ามีหลายคนนะคะ ที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี มีเงินใช้ตลอดชีวิต แต่กลับไม่มีคนรักเลย เพราะฉะนั้นคุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณคบด้วย ที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วย ที่คุณเสวนาด้วย ที่คุณทำงานด้วยค่ะ และข้อห้านะคะ ดูแลร่างกายและจิตใจอยู่สม่ำเสมอ ลงทุนกับตัวเองค่ะ เขาบอกว่าถ้าจะให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่ง เป็นคนมีสมรรถนะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ร่างกายคุณต้องแข็งแรงค่ะ คุณต้องดูแลตัวเอง ลงทุนด้านร่างกายและจิตใจของคุณ ให้เป็นหนุ่มสาวอยู่เสมอ หรือให้เริ่มต้นดูแลตัวเอง ตั้งแต่วัยหนุ่มสาวนะคะ ข้อที่หกค่ะ คุณบัฟเฟตต์บอกว่าอย่าใส่ใจกับเสียงรบกวนรอบข้าง เมื่อคุณมั่นใจในตัวเองดีแล้ว รอบคอบมากพอแล้ว ต้องไม่ไปเสียสมาธิกับคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ เพราะว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ไม่สามารถทำให้คุณโตได้ ถ้าคุณมัวใส่ใจ คุณมัวกังวล มันจะทำให้คุณเสียเวลาค่ะ และสุดท้ายนะคะ ความสำเร็จในชีวิตวัดไม่ได้ด้วยเงิน แน่นอนว่าเงินอาจจะเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับชีวิต แต่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ต้องหามาเพิ่มอย่างไม่มีสิ้นสุดค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วถึงจะมีเงินมากมายขนาดไหน แต่ความรักก็สำคัญ เมื่อกี้มีข้อที่เลือกคบเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนคือสิ่งที่สำคัญ ความรักที่คุณได้รับจากคนรอบข้าง คือสิ่งที่สำคัญที่คุณบัฟเฟตต์ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เจ็ด แนวคิดมหาเศรษฐีระดับโลก เป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากๆ คุณลองนำแนวคิด เจ็ด แนวคิดนี้ไปใช้ แม้ว่าคุณจะไม่ใช่นักลงทุนค่ะ แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนที่ต้องการประสบความสำเร็จสูงสุดแบบคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ แต่ชีวิตของคุณ ถ้าใช้แนวคิดของมหาเศรษฐีในการพัฒนาตัวเอง ในการใช้ชีวิต พี่เชื่อว่าความสำเร็จและความสุขจะเป็นของคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ